สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับอาจารย์อีกครั้งนะคะ ในช่อง DIY By Lil ค่ะ ที่จะพาเพื่อนๆถักไปพร้อมๆกันในสิ่งที่พวกเราอยากจะถักนะคะสำหรับใน อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบสาม นะคะ ในการถักเสื้อลายใบไม้เต็มตัว อี พี ที่ สิบสาม นี้ก็จะเริ่มแถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ แถว ยี่สิบแปด ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาเพื่อนๆนะคะ เชื่อมแถวที่ ยี่สิบเจ็ด เข้าด้วยกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาเพื่อนๆนะคะ เชื่อมระหว่างแถวที่ ยี่สิบเจ็ด เข้าด้วยกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็โซ่สามแล้วนะคะ ตรงที่อาจารย์เคยอธิบายไว้นะคะ ตรงนี้เราจะต้องทำ V นะคะ เราก็จะลงไปอีกครั้งหนึ่ง ถัก F ขึ้นมานะคะ แล้วก็โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สาม แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ ก่อนที่จะเชื่อมต่อเดี๋ยวอาจารย์อธิบายนะคะ ลายต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราจะทำเม็ดมะตูมนะคะ เราจะทำเม็ดมะตูมนะคะ ตรงนี้นะคะ เม็ดมะตูมแต่อาจารย์ว่าอาจารย์จะมาขึ้นลายนะคะ เม็ดมะตูม หนึ่งเม็ดนะคะ หนึ่งเม็ดก่อนนะคะ หนึ่งเม็ดก่อน เม็ดมะตูมหนึ่งเม็ดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำนะคะ ปกติตรงนี้จะเป็นโซ่สาม โซ่สามนะคะ ก็จะโซ่สามก็คือหนึ่งหลักนะคะ เห็นไหมคะ โซ่สามก็คือหนึ่งหลัก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะเชื่อมอย่างนี้นะคะ เชื่อมนะคะ อย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็นโซ่สามละ แต่คราวนี้เราจะสังเกตนะคะว่า ตัวใหม่ของเรามันจะมาอยู่มุมขวา เห็นไหมคะ จะมาอยู่มุม มุมขวานะคะ ก่อนที่ อ้อ ไม่ใช่เม็ดมะตูมสี เราจะต้องทำนี่ค่ะ ทำโซ่สี่นะคะ หลัก F สี่ครั้ง โอเคนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่หนึ่ง ลงในช่องเดิม ลงในช่องเดิมนะคะทั้งหมดนะคะ สี่หลักแล้วนะคะ กัดไว้นะคะ นี่คือแถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็โซ่สาม ค่ะ ถักลายเหมือนเดิมไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไม่มีลายอื่นอีกแล้วนะคะ ถักลายนี้ลายเดียว จนมาเชื่อมต่อกันเลยนะคะ นี่คือเป็นการถักนะคะ เริ่มเข้าสู่ช่วงลำตัวนะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะถักจนครบรอบแล้วจะพาทำแถวที่ ยี่สิบเก้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ตรงนี้อาจารย์ถัก ก็ จะถักให้เพื่อนๆดูในช่วงถึงช่วงใต้วงแขนนี้นะคะ ลายเขาก็มาถึงตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ เก็บลายไปนะคะ เพราะว่าเรา ถักกำหนดลาย ได้ตรงแล้ว เวลาเราจะถักในแถวต่อไปนะคะ ลายเขาก็ต่อเนื่อง นะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงลำตัวใต้วงแขนนะคะ แล้วก็โซ่สาม โซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม โซ่สี่ เอ่อ หลักที่สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ไหมคะ ค่ะ ก็เข้าสู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราถักกันต่อไปนะคะ ค่ะ อาจารย์จะเชื่อมแถวที่ ยี่สิบแปด เข้าหากันนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สามนะคะ แล้วก็ลงในช่องนี้ เพื่อจะทำเม็ดข้าวโพดนะคะ นับจากโซ่สามด้วย เป็นอีก เป็นหนึ่ง เอฟ นะคะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แถวที่ ยี่สิบเก้า ทำเม็ดข้าวโพดนะคะ ถักไปแบบปกติไปเลยค่ะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม คนไหนที่ถักตามอาจารย์ก็ ค่อยๆถักไปไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ถักแบบไม่เร่งรีบค่อยๆถักงานก็จะออกมาสวย นะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ กำลังใจการถักก็ ไม่ท้อนะคะ เสื้อลายนี้ก็จะถักเสร็จเร็วนะคะ อาจารย์ก็จะทำทีละ คลิปวิดีโอสองแถว มาให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่จริงๆแล้ว นะคะ ในช่วง ถักตัวเสื้อลงไปนะคะ ก็จะไม่ยากนะคะ คนไหนที่เข้าใจแล้ว ก็สามารถถักไปได้เลย ไม่ต้องรออาจารย์พาถัก นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูลายกันแป๊บหนึ่งนะคะ ถัก สาม จะยังไม่เก็บเม็ดข้าวโพดนะคะ เดี๋ยววางไว้แค่ตรงนี้ก่อน นะคะ ตรงนี้อาจารย์ให้ดูแล้วตัวนี้จะเป็นช่วงใต้วงแขนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงแขนที่เราจะถักในสเต็ปถัดไปนะคะ เราจะต้องถักตัวให้เสร็จก่อนนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถถักไปได้เลยนะคะ ถักลายตัวนี้นะคะ ความยาวไปตามตัวของเอ่อเพื่อนๆที่ต้องการชอบทั้งหมดกี่แถวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะถักให้มันเสร็จดอกนะคะ ตัวนะคะ แถวพวกนี้ไป ซึ่งตอนนี้อาจารย์พาเพื่อนๆถักจนถึงแถวที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แถวที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ถักไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงนี้ แล้วก็มาขึ้นนะคะ ลายตรงนี้หกนะคะ หลังจากที่เรามาเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จนะคะ ลายถัดไปเพื่อนๆก็ต้องทำตัวนี้นะคะ จะทำตัวนี้นะคะ น่าจะไม่สับสนนะคะ น่าจะไม่สับสน เขาจะเป็นลายของเขาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เป็นคลิปที่จะถักในสเต็ปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ